สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมมาพบกับอู๋นำชัยคลิปที่2เด้อครับ อัดคลิปแนวทางตัวเลขอยู่หลังบ้านนี่แหละครับ มื้อนี้ครับก็มีแนวทางตัวเลขของแอดขุนเดชครับผม งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 69 เพิ่นมีตัวเลขมานำเสนอเป็นแต้มล่างครับผม งวดที่ผ่านมา FC ทางช่องที่ติดตามเพิ่นอยู่แล้วกะสิรู้ดีว่าเพิ่นเข้าตรงๆ 4 บวก 8 เป็น 2 เนาะครับท่านผู้ชม เป็น 12 ลงท้ายด้วย 2 นี่แหละครับ สำหรับแอดขุนเดชเพิ่นเข้า 2 ตรงๆ เดี๋ยวมีงวดเก่ากับงวดใหม่เทียบให้ FC ทางช่องครับ ในโทรศัพท์เขียนไว้ลอกมาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งฉบับจริงกับฉบับเก่าในโทรศัพท์อีกเทื่อหนึ่ง นี่แหละครับ บรรยากาศเกริ่นหัวม่วนจักคราวก่อนเด้อครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดขุนเดชเด้อครับ ที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขแต้มล่างมาแบ่งปันให้ FC ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้โชคๆ มั่นๆ นำกันต่อๆ งวดขึ้นไปเด้อครับผม นี่แหละครับ ผิดพลาดหม่องใดก็เข้ามาติชมติเตือนเป็นกำลังแรงใจให้อู๋นำชัยได้เสมอครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์อยู่ตลอดเลยครับ ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป ร่ำๆ รวยๆ ครับผม มีแต่สิ่งดีๆ เนาะครับ อู๋นำชัยก็พยายามบอกแต่สิ่งดีๆ อวยพรให้ทุกท่านแหละครับ ครับ รับสิ่งดีๆ มันก็ต้องดีๆ ไปแหละเนาะครับผม นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ติดตามไปเลยครับผม เดี๋ยวบ่มื้ออื่นกับมื้อฮืออาจารย์ลับแลสิมาแน่นอนล่ะครับ เพราะว่าใกล้ฮอดมื้อแล้ว เพราะว่าวันที่ 12 ดับล่างเสือหลงเพิ่นก็สิมา บ่รู้ว่าสิดับตัวใด แต่อาจารย์ลับแลมาก่อนแน่นอนล่ะครับ ครับ ตามกันต่อ แม่ FC ใจดีเพิ่นบอกมาไว้ว่า วันที่ 12 ดับล่างเสือหลงสิมา บ่รู้ว่าสิมาเร็วกว่านี้หรือสิมาช้ากว่านี้นี่นะครับ แต่ว่าบอกไปแล้ววันที่ 12 สิมาครับ รอติดตาม ติดหน้าจอไปเลยครับท่านผู้ชม มันสิแจ้งเตือนขึ้นมาเอง นี่นะครับ รอลุ้นไปนำกัน เลขวิ่งอาจารย์ลับแลงวดที่ 4 จะเข้าหรือบ่เข้า มารอลุ้นนำกัน ก็เข้าสามงวดติดแล้ว มื้ออื่นน่าจะ FC จากสงขลานี่ครับที่จะมา เพิ่นหลุดงวดที่ 3 งวดเข้ามาสองงวดติดครับ เอาขออนุญาตเกริ่นหัวหมวดจักคราว ก่อนแบตจะหมดแล้วครับผม นะครับ ตัวเลขแอดขุนเดชเนาะครับ งวดที่ผ่านมากะเข้า 2 ตรงๆ เลยครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งก่อนแบตสิหมดครับท่านผู้ชม นี่ครับ แอดขุนเดชครับผม 12679 ครับผม เข้า 2 ตรงๆ นั่นแหละครับ เข้า 2 ตรงๆ สำหรับแต้มล่างแอดขุนเดช นี่แหละครับ งวดใหม่ที่ผมเขียนลง เป็นแต้มล่างครับ 13567 นี่คืองวดใหม่ งวดที่ผ่านมาเข้า 2 ครับ ฝากติดตามให้แหน่เด้อครับผม สำหรับแนวทางตัวเลขแอดขุนเดช FC ทางช่องที่ติดตามเพิ่นอยู่แล้วก็สิรู้ดีว่าเพิ่นเคยเข้านะครับ สำหรับแอดขุนเดชนะครับ รอลุ้นไปเรื่อยๆ เป็นจั่งใดกันแน่ครับท่านผู้ชม ตามแนวทางตัวเลขมาแต่ละงวดกับอู๋นำชัย มีตัวมักที่เด็ดในใจจักตัวบ่ครับ ครับ เอา ลองดู พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่เพิ่นก็อยู่ท่งพุ้นแหละครับ ท่งไฮ่ท่งนา อู๋นำชัยก็ไปขนฟืนมาไว้ให้เพิ่น ตอนนี้เพิ่นก็มีเลื่อยน้อย สำหรับเพิ่นสั่งมาเนาะครับ ตัดคาเดียว อู๋นำชัยไปก่นหลุมให้เพิ่นไว้ได้เผา แม่ใหญ่ก็ร่อนในมะขามอยู่กระท่อมครับ แม่ใหญ่ก็สิได้เผาฟืนข้างล่างพุ้นครับ แต่ว่าเผาแบบว่าเผากลบดินไปเลย จั่งบ่มีควันหลาย ถ้าเผาเตาควันมันหลายครับ เดี๋ยวถืกว่าอีก นี่นะครับ เดี๋ยวคลิป 3 จะเป็นเซียนท่านใด สิตามให้ครับท่านผู้ชม แต่ก็ต้องรอลุ้นไปนำกัน ว่าจะเป็นไผ มื้ออื่นจะพาคนน้อยกับบ่าวนำโชคไปนอนบ้านห้วยยางครับ เพราะว่าเขาเจ้าจะไปเลือกตั้ง จะพากันไปเลือกตั้ง คนน้อยก็นอนอยู่แล้วครับตอนนี้ อาคิมน้อย นอนดีขนาดครับ เลือกตั้งแล้วเขาเจ้าก็น่าสิไปแผ่ข้าวแล้วครับผม น่าสิมีแผ่ข้าว ช่วงนี้ก็พักก่อน รอเลือกตั้งแล้วก็จั่งสิแผ่ข้าวต่อนะครับ ทางบ้านอู๋นำชัยเขาเจ้าก็ลงมาเบิ่งวัดแน่แหละครับผม ช่วงนี้เขาเจ้ามาเฮ็ดวัด ทยอยลงมาเยอะ จากรถไถแน่แหละครับผม บ้านใกล้วัดนี่แหละครับ ยามบุญยามงานนี่ดังแฮงขนาด หมอลำก็มีแต่ยามมื้อเช้าแหละครับ บ้านผมบ่เคยจัดยามมื้อคืนจักเทื่อ เพราะว่ามันเอาบ่อยู่ครับ วัยรุ่นเยอะ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าไปทำงานหมดแล้ว บ่มีแล้ว มีแต่เด็กน้อยบ้าน เอา แอดขุนเดชครับผม แต้มล่างครับ มาตามกันต่อครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับ สำหรับ FC ทางช่องที่มักที่ชอบ เมื่อกี้เกือบบ่ทันครับผม ยังเห็นอยู่เนาะครับ เข้า 2 4 บวก 8 เป็น 12 เข้า 2 ตรงเนาะครับท่านผู้ชม เอาเลขท้ายนะครับ แบตหมดตึ๊บพอดีเลย จักสิเปิดขึ้นจั่งใดละบาดนี้นะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วสำหรับแนวทางตัวเลขแอดขุนเดชงวดที่ผ่านมา เป็นเพียงแนวทางตัวเลขครับ นำมาให้ FC ทางช่องทุกท่านได้มีความคิดอีกขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อมันเข้าสามตัวบนแต่ละแนวทาง แต่ว่าคลิปนี้เป็นแต้มล่าง ก็สิมีแต่เลขล่างนะครับ ให้ทุกท่าน สองตัวล่างนะครับ ล่างอย่างเดียวสำหรับแอดขุนเดชแต้มล่างนี้ครับผม วันที่ 16 กุมภา 69 เครื่องเปิดติดแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมาลืมชาร์จแบตไว้ ฟ้าวมาอัดคลิปครับ ได้เท่าใดก็ได้เท่านั้นแล้วเนาะครับท่านผู้ชม นี่ครับ งวดที่ผ่านมา 12679 ครับ เข้า 2 ตรงๆ 4 บวก 8 เป็น 12 เอาเลขท้ายเป็น 2 แต้ม 2 ตัวล่างแอดขุนเดช นี่งวดที่ผ่านมา นี่งวดใหม่ครับท่านผู้ชม 13567 นี่แหละครับ มีประมาณนี้แหละครับ หรือจะแคปเอาหน้าจอฉบับจริงแบบนี้ก็ได้ครับ เป็นฉบับจริงของเพิ่นส่งมาให้แม่ FC ใจดีครับ ตามกันต่อครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เป็นเพียงแนวทางตัวเลข ลองเบิ่ง รอลุ้นนำกันด่วนๆ ครับผม นี่แหละครับ ขอให้สุขๆ มันๆ นำกัน ไปต่องวดครับ ท้ายคลิปนี้ครับ อู๋นำไชยก็ต้องขอบคุณแม่ FC ใจดี แล้วก็แอดขุนเดชครับ ที่นำข้อมูลตัวเลขแต้มล่างมาแบ่งปันในคลิปที่ 2 นี้ เดี๋ยวคลิป 3 ผมสิตามให้เด้อครับผม ท้ายคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมรับฟัง อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ